มื้อนี้มากินข้าวป่ากัน <laughs> คันแม่นบ้านเราก็สิว่ามากินข้าวป่าเนาะ แต่ว่าข้อยกินข้าวมาแล้วล่ะ ข้อยกินข้าวอยู่ อั่น ร้านอาหารข้างข้างนี่ล่ะ บัดทีนี้ อั่น วันหยุดเนาะ ว้าย ส้ม วันหยุดก็เลยเป็นวันรีแลกซ์เนาะ เป็นวันพักผ่อน ข้อยกินบักส้มนำกัน เพิ่มวิตามินซี <laughs> อากาศเย็น แต่ก็บ่เย็นเท่าใดเดะมื้อนี้ มีแดดอยู่ สิบแปดองศา มื้อนี้วันหยุดข้อยเนาะ ข้อยออกมา อั่น ข้อยกินข้าวแล้วล่ะ ข้อยกินข้าวอยู่ร้านอาหาร ข้อยก็เลย อั่น ออกมารีแลกซ์เนาะ มาพักผ่อน มื้อนี้มื้อหยุดข้อย ข้อยก็เลยมาสวนสาธารณะ อือ มา อั่น นอนจักพักผ่อนจักคราวเนาะ เอา อั่น เอาผ้ามาปูนอน <laughs> แต่ข้อยมักบรรยากาศแบบนี้เดะเพื่อนเพื่อน คือมีแดดนิดนึงเนาะ แล้วก็ บ่ บ่หนาว อากาศพอดี สิบแปดองศา มากินบักส้มนำกันเพื่อนเพื่อน อืม ข้อยเอาบักส้มมาหน่วยหนึ่ง เอามาแต่บ้าน <laughs> ข้อยพกมา เพราะว่าอยู่นี่มัน ข้อย บ่ได้กินตำบักหุ่งแหมเพื่อนเพื่อน ข้อยเลยเอาบักส้มมาแทนตำบักหุ่ง อืม ห่ามันส้มส้มเนาะ มันสิแบบบางครั้งน่ะ กินอาหารอิตาลีน่ะ มันเลี่ยนแหมเพื่อนเพื่อน มีแต่มัง มายองเนส อิหยังเกาะ อั่น formaggio ข้อยกินแล้วข้อยก็สิเลี่ยนเลี่ยน ข้อยหาแนวแก้เลี่ยนจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยสิมากินบักส้มนี่ล่ะ มากินบักส้มนำกัน อืม อุ๊ย ชีวิตต่างแดน อืม ต่างแดนติว่า มาไกลแสนไกลติ มาหาเงินหาทอง <laughs> นี่ชีวิตเนาะ ชีวิตคนบ่คือกัน อืม แต่ละคนดิ้นรนคือ ข้อยลืมเอามีดมา อืม โอ๊ย ข้อยก็เดยเนาะ ข้อยเป็นคนที่แบบ อืม ส้ม ส้มตาแตก สม สมชื่อบักส้ม ข้อยสิเว้าหยังมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีแนวเว้า คราวเดียวเนาะ คราวเดียวก็ สิสิ้นเดือนแล้ว แป๊บแป๊บ มื้ออื่นวันปาสกวา มื้ออื่นก็เลี้ยงฉลอง มื้อจั่งสิเฮ็ด fasting <laughs> ก็สิเว้าเรื่อง fasting เนาะ fasting นี่ลดความอ้วนได้มื้อละหนึ่งกิโล แต่ก็เฮ็ดยาก แต่คันได้เฮ็ดแล้วนี่ มันสิเฮ็ดให้กินข้าวได้น้อย อือ ไผสนใจก็ลองเฮ็ดแล้วก็ผิวขาวพร้อม ผิวสิใสออก กะฝ้าสิจาง ข้อยสิเป็นฝ้า เป็นฝ้าแต่มาแต่ประเทศไทย ข้อยไปตากแดดหลายแหม ข้อยไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวดำนา แต่กี้ทางบ้านเฮ็ดนาเนาะ ข้อยเฮ็ดนาผู้เดียวเดะ สามไร่ เฮ็ด เฮ็ดไปแม่ก็ป่วยจั่งซี้แหม อือ บัดทีนี้ อั่น ก็ไป ไปเฮ็ดแล้วก็กลับมาเที่ยงปานวันลีเดะ <laughs> อนาคต โอ้ บ่แม่นอดีต เว้าแล้วสับสน จั่งใดสิออกจากกาแฟได้เพื่อนเพื่อน แนะนำข้อยแหน่ ข้อยติดกาแฟแหมเพื่อนเพื่อน คันข้อยบ่ได้กินกาแฟนี่ อยู่บ่ได้ กินแล้วจั่งแล้ว มื้อนี้คือเป็นจั่งซี้บุ สิแดดก็บ่แดด อือ